บัดดี้ทีม
โอ้บัดดี้ทีมด้วยนะครับท่านอยู่อัศวิน301นะครับในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชนะครับ
แล้วกำลังจะมี academy ที่จะสร้างเด็กในจังหวัดสมุทรสาคร
โอ้นะครับโอ้นี่นะครับ
เป็นบัดดี้ academy
ครับผม นะครับ
ครับเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งนะครับให้
ท่านร้อยตำรวจเอกเชิดพงศ์ศรีวิเวกครับ
อัศวิน301ในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารครับ
ครับก็ กราบขอบพระคุณครับที่ได้เป็นเกียรติให้กับผมโดยเฉพาะ เป็นหน้าที่ชื่นชมมากครับสำหรับท่านผู้ปกครองที่ได้ส่งเสริม ลูกหลานของท่านให้มาได้รับการฝึกอบรม เป็นนักฟุตบอลนะครับสิ่งนี้มันทำให้ทั้งชื่อเสียงของ พ่อแม่ลูกโค้ชทางโรงเรียนและผู้ส่งเสริมเนี่ยได้มีชื่อเสียงขจรกระจายไปในระดับประเทศ มันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่มันมีกันง่ายๆนะครับ หายากมากถ้าไม่มีความตั้งใจจริงสำหรับผู้ปกครองและโค้ชและบรรดาผู้ที่สนับสนุนนะครับเพราะฉะนั้นมาสเตอร์จิ๋วก็เลยคิดว่า เราควรจะทำตรงเนี้ยให้มันต่อยอดต่อไปก็คือจะสร้าง academy สำหรับให้บุตรหลานของท่านเนี่ยได้มาศึกษาเล่าเรียนกับท่านโค้ชจิ๋ว ซึ่งเป็นการเรียนฟุตบอลที่ถูกต้องนะครับก็เลย ได้มาปรึกษาผมผมก็ยินดีที่จะช่วยเหลือและรับใช้นะครับในส่วนที่ อะไรที่ช่วยเหลือได้ก็จะพยายามช่วยเหลือกับทางด้านทางโรงเรียนก็ดีหรือทาง academy ก็ดีนะครับก็ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ปกครองและก็ขอขอบใจน้องๆที่มีความตั้งใจที่ดีจนประสบความสำเร็จและมีวันนี้ได้ขอกราบขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ ครับร้อยตำรวจเอกเชิดพงศ์ศรีวิเวกครับ
ครับขอบพระคุณครับ